สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Nui SoulStar กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่องนี้มาตามคอนเซปต์ค่ะ Self Love Journey การที่เราแต่ละคนจะรักตัวเองได้หรือว่ารักตัวเองได้อย่างแท้จริง มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ต้องมีเส้นทาง มันก็ต้องมีความตั้งใจจริงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เดือนนี้มาเป็นช่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามาไม่เป็นเวลาเวลานะคะ ในเมื่อชื่อช่องว่า Self Love Journey เจ้าของช่องเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองขั้นสุดค่ะ มาอัดคลิปตามสะดวกใจ มาตามจังหวะของใจ มาตามความสบายใจ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปเรา แล้วก็ฝาก ฝากติดตาม ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องนี้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าอยากทำค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้เข้าคอนเซปต์เดือน October Theory ค่ะ เดือนนี้เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลง Self Love Journey ในคลิปนี้จะเปิดไพ่สี่ใบค่ะ ตามทฤษฎีเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าต่างของโจ โจแฮร์รี่ window ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดสี่ใบ ใบแรกจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนชัดเจนของคุณว่าคุณรู้คนอื่นรู้มองเห็นคุณ ใบที่สองจะเป็นจุด blind spot ก็คือตัวคุณไม่รู้ละแต่คนอื่นรู้ หรือว่าเขาสังเกตเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตัวคุณ ใบที่สามจะเป็น hidden zone เหมือนกับคล้ายๆ เหมือนเป็น safe zone ของคุณ คุณรู้มันเป็นความลับของคุณแต่คนอื่นไม่รู้ หน้าต่างใบที่สี่หรือว่าไพ่ใบที่สี่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ the unknown ตัวคุณก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ อาจจะเป็นจะมีเพราะจักรวาลหรือ higher self เท่านั้นที่รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะใบแรกจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง character ตัวตนที่ชัดเจนของคุณ คุณรู้และคนอื่นก็รู้ นั่นแปลว่าคุณแสดงออกอย่างชัดเจน บุคลิกภาพของคุณ ใบแรก ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคุณ ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคุณในช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับไพ่ใบไหนสักครู่นะจ๊ะ เพราะว่าตัวตนของคุณจะออกมาหลายใบพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณที่ชัดเจน ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคุณสัมพันธ์กับไพ่ใบไหน ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคุณ คุณได้สามไม้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใบที่สอง เดี๋ยวจะขอเปิดสี่ใบก่อนนะคะ ใบที่สองที่เรียกว่าเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็น blind เออเป็นจุดบอดของคุณอะคุณไม่รู้แต่ว่าคนอื่นรู้ blind spot ตัวตนหรือว่าสิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับตัวเอง แต่คนอื่นเขารู้ คนอื่นเขาสังเกตเห็นค่ะ ใบที่สองนะคะ อุ๊บ ลงไปสิจ๊ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรามาดูใบที่สามกับใบที่สี่ค่ะ ใบที่สามเหมือนเป็น hidden zone ค่ะ เป็นพื้นที่ safe zone เป็นความลับ เป็นตัวตนหรือบางอย่างอ่ะ คุณ คุณรู้อ่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่รู้ มันเป็น character มันเป็นเรื่องราว มันเป็น feeling อารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นความลับ หรือว่าเป็น hidden zone safe zone ของคุณ คุณรู้แต่คนอื่นไม่รู้ ใบที่สี่ ทั้งคุณและคนอื่นไม่มีใครรู้ มีเฉพาะจักรวาลและ Higher Self เท่านั้นที่รู้ ใบที่สี่ สิ่งที่เป็น character เป็นความลับ เป็น The Unknown ตัวคุณก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ มีเฉพาะจักรวาลเท่านั้นที่รู้เรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวข้องกับตัวคุณ อู้ คุณได้ไพ่ไม้สามใบเลยนะคะ อันนี้มันบ่งบอกถึง เอ่อ ความเป็นคนมุมานะ โฟกัสให้ความตั้งใจเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะ ใบแรกใบนี้ ใบนี้ที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวคุณเองอย่างชัดเจน คุณแสดงออกอย่างชัดเจน และคนอื่นเขาก็เห็นในความเป็นตัวคุณอย่างชัดเจน คุณได้ไพ่สามไม้ค่ะ นั่นแปลว่าความเป็นตัวคุณในช่วงเวลานี้ คุณชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองค่ะ คุณชัดเจนกับเป้าหมายของตัวคุณเองว่า ณ ตอนนี้คุณโฟกัสอะไร จุดหมายปลายทางที่คุณมองไปข้างหน้า คุณเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณมีจุดมุ่งหมาย การแสดงออกของคุณหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณชัดเจนอะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย คุณประกาศ คุณบอกคนอื่นรอบข้าง คนที่ทำงาน คนอยู่ที่ใกล้ชิดตัวคุณก็รู้ว่าเป้าหมายของคุณนะตอนนี้คุณคืออะไร ใบแรกมันบ่งบอกถึงการที่คุณชัดเจนกับตัวคุณเองแล้วว่าเป้าหมายความฝันหรือความสำเร็จที่คุณต้องการเนี่ยคืออะไร อันนี้คือ character ของของความเป็นตัวคุณค่ะ ซึ่งมันอันนี้มันดีมากนะคะ แล้วพอมากับสามไม้ ไพ่ไม้มันคือไพ่ในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณต้องการจะทำ แล้วพอมากับเลขสาม นั่นมันบ่งบอกถึง character ของคุณในเมื่อคุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร และในขณะเดียวกันเลขสาม คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ คุณจะเห็นว่ามือหนึ่งคุณถือไว้อยู่ และอีกสองไม้ข้างหลังมันคือคุณอาจจะมีงาน มีสิ่งที่คุณทำมากกว่าหนึ่งงาน มากกว่าหนึ่งโปรเจกต์ มีความรับผิดชอบมากกว่าหนึ่ง หนึ่งอย่างใหญ่ๆที่คุณต้องทำ และในขณะเดียวกัน คุณเป็นคนที่ทำงานทีมเวิร์กได้ดี เลขสามคือการทำงานเป็นทีม มีความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นผู้นำได้ แล้วคุณก็เหมือนคุณรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไร คุณชัดเจนกับเป้าหมาย ณ ตอนนี้คุณจะไม่หันหลังกลับ กลับไปเรื่องเดิมๆ อะไรก็ตามที่มันผ่านมาแล้ว มันเป็นบทเรียน มันเป็นพลังงาน back up ให้กับคุณ ตัวคุณนะตอนนี้ คุณพร้อมสำหรับการเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ เดินทางมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ในเดือนที่ ในเดือนที่สิบ อะไรก็ตามที่คุณต้องการอะนะตอนนี้คุณชัดเจนมากๆ คุณไม่ลังเล คุณไม่วอกแวก คุณไม่สงสัย คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า คุณบู๊ คุณบุก คุณลุย คุณยอมเหนื่อยยากได้ ในรูปนี้จะเห็นว่าคนในรูปเนี่ย มันเหมือนกับไม่ได้ใส่รองเท้าเนาะ เพราะฉะนั้นเสื้อสีแดงทุกอย่างที่คุณอันเนี้ยคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถอะไรก็ตามที่คุณหยิบจับทำเนี่ย คุณชัดเจนกับในสิ่งที่คุณต้องการทำ อันนี้คือความเป็นตัวตนของคุณ ซึ่งคุณรู้ตัวเอง คนอื่นก็เห็นในชัดเจนในสิ่งที่ในสิ่งที่คุณทำอันต่อมาในสิ่งในเป้าหมายที่คุณต้องการจะทำ อันนี้มันเป็นเรียกเขาเรียกว่าใบที่สองหรือว่าหน้าต่างบานที่สอง อันนี้มันคือสิ่งที่เป็น blind spot เหมือนมันเป็นจุดบอดอ่ะ คุณอาจจะยังไม่รู้ คุณอาจจะยังไม่รู้ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจ แต่คนอื่นเขารู้ เขามองเห็นศักยภาพของคุณ ซึ่งในอันเนี้ยใบเนี้ยมันอาจจะดูขัดแย้งกับใบแรก หรือพอใบแรกอ่ะ คุณรู้แล้วว่าสามไม้อ่ะ คุณต้องการอะไร มันอาจจะมีงาน มีเป้าหมาย มีความฝัน มีโปรเจกต์ มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำ คุณอาจจะเชื่อมั่นหรือคิดว่าตัวเองน่าจะทำอันนี้ ทำเรื่องนี้ได้ดีที่สุดอ่ะ แต่ในอีกมุมนึงสิ่งที่ตัวคุณอาจจะยังไม่มั่นใจ หรือมันอาจจะเป็นเงาที่อยู่ในใจของคุณ คุณอาจจะยังไม่เชื่อมั่นว่าตัวคุณเองมีศักยภาพมากพอ จากที่มันเดิมตัวคุณเป็นสามไม้ แต่สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจ ไม่กล้า นั่นคือตัวคุณมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวข้ามผ่านทุกงานทุกอุปสรรคไปได้ด้วยศักยภาพความรู้ความสามารถและความเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในการตัดสินใจหรือยังยังลังเลยังสงสัยในการที่จะตัดสินใจหรือว่าที่จะเลือกเส้นทางอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจแต่คนอื่นคนรอบข้างอาจจะเคยมีใครที่บอกคุณว่าเฮ้ยเชื่อดิยูทำได้คุณทำได้ คนรอบข้างเขามั่นใจเขาเห็นศักยภาพเขาเห็นความรู้เขาเห็นในความเป็นตัวตนของคุณน่ะ คนอื่นอาจจะเชียร์อาจจะยุให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันที่มัน challenge ตัวเองที่มันท้าทายความเป็นตัวของตัวคุณเองอ่ะแต่ลึกๆแล้วตัวคุณอ่ะอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยตกลงฉันมีความสามารถฉันทำได้แบบในสิ่งที่คนอื่นเขาบอกหรอ เพราะฉะนั้นอันนี้เราอยากให้คุณลองค้นหาตัวเองค่ะในช่วงจังหวะเวลานี้ในเดือนตุลาคมเนาะในพลังงานของความเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในใจสิ่งที่คนอื่นเขามองเห็นต่อให้ใครก็ตามเขาบอกว่าคุณทำได้แต่ถ้าตัวคุณเองไม่เชื่อมั่น เสียงของคนอื่นก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ แต่เราอยากให้คุณลองสังเกตจากในสิ่งที่คนรอบข้างเขาบอกคุณ อยากให้คุณเก็บเฉพาะสิ่งคำแนะนำที่ดีๆในบางครั้งคนที่เขาหวังดีกับคุณเขาเห็นศักยภาพของคุณเขาอยากสนับสนุนเขาอยาก support คุณลองให้โอกาสตัวเองค่ะ ลองฟังลองเชื่อคำแนะนำของคนรอบข้างดูบ้าง ในบางครั้งอาจจะทำให้คุณได้เจอศักยภาพ ได้ยอมรับเงาของตัวเอง บางอย่างที่คุณไม่มั่นใจ ในจังหวะเวลานี้ค่ะ ในเดือนนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไร คุณอยากก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอันไหน เราอยากให้คุณลอง ลองท้าทายตัวเองดูค่ะ ไพ่เจ็ดไม้นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือว่าเจอความท้าทายอะไร คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้แน่นอน ขอให้คุณมั่นใจแล้วคุณดูจากในรูปอะผู้ชายคนนี้เขาอยู่ในชุดที่ที่ที่พร้อมเดินทางอะ ใส่เหมือนเป็นรองเท้าบูทสั้นๆเนาะ แล้วชุดก็ไม่ได้ดูรุงรังอะชุดพร้อมที่จะแบบก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ทุกความท้าทายอะจากสามไม้ จากสามไม้ในเนี้ย ชุดของคุณที่ใส่มันจะเป็นคนละ character นั่นแปลว่าในในความเป็นตัวคุณอะคุณให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่าอะไรนะ การแสดงออกบุคลิกภาพ สีแดงชุดที่คุณใส่มันบ่งบอกถึงความรู้ความสามารถ อืมคุณแต่งตัวพร้อมที่จะเดินทาง แล้วก็แต่งตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนถูกต้องตามกาลเทศะ แต่พอเป็นในใบที่สองอะ เงาที่อยู่ในใจหรือว่าสิ่งที่มันเป็นจุดบอดของคุณหรือคุณยังไม่มั่นใจอะตัวคุณเองอะอาจจะมีอีกหนึ่ง character ที่เขาอีกหนึ่งตัวตนของคุณน่ะ เขาอยากจะออกมาโชว์ อยากจะออกมาแสดงความสามารถในจังหวะเวลานี้ค่ะ เราอยากให้คุณลอง ลองคุยลองสื่อสารกับตัวเองค่ะ คนเราทุกคนมีบุคลิกภาพมีตัวตนที่แสดงออกอย่างชัดเจน เราทุกคนมี shadow มีเงาที่อยู่ในใจค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ในบางอย่างคุณลองให้โอกาส ตัวตนลึกๆของคุณที่คุณอยากเป็น คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไร ลองให้ตัวตนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย อีกบุคลิกหนึ่งให้เขาได้มีโอกาสได้แสดงออก ใบที่สามค่ะ ใบที่สามมันคือพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ safe zone อะ เป็น hidden zone มันเป็นพื้นที่ที่คุณไม่อยากให้คนอื่นเข้ามา แล้วในใบนี้คุณได้ไพ่สี่ถ้วย นั่นแปลว่าตัวคุณอาจจะเป็น ถ้าพูดง่ายๆนะ คุณอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น introvert อะ คุณมีโลกส่วนตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่ ที่คุณโฟกัสกับเรื่องอะไรอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไร คุณจะเป็นคนที่ไม่วอกแวก คุณจะเป็นคนที่โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองได้อย่างชัดเจน ในสามถ้วยที่อยู่ข้างหน้า มันคือ passion มันคือความหวัง มันคืออะไรก็ตามที่คุณต้องการจะทำ ความหวัง ความฝัน เป้าหมาย หน้าที่ ความรับผิดชอบอะ ตัวคุณอันนี้คือสิ่งที่มันเป็น hidden zone มันเป็นพื้นที่ safe zone คุณเป็นคนที่มี พื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะ ดูจากท่าที่คุณนั่ง คุณนั่งกอดอก นั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่ที่คุณไม่สนใจ หรืออะไรก็ตามเรื่องไหนคนไหนที่คุณไม่มั่นใจ คุณจะใช้เวลาสำหรับการหาคำตอบให้กับตัวเอง หรือในอีกมุมหนึ่งในพื้นที่แบบ hidden zone safe zone น่ะ คุณอาจจะเป็นคนเงียบๆ ชอบธรรมชาติ ไม่ค่อยเปิดเผยอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนอื่นรู้ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบไหน ความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจอะไรต่างๆ คุณเป็นคนที่เก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองคนเดียว หรือในอีกมุมหนึ่ง ในคำว่าที่มันเป็นพื้นที่ hidden zone น่ะ ในการที่คุณนั่งอยู่แบบนี้ character แบบนี้ ในบางครั้งมันอาจจะบ่งบอกได้ว่า คุณ ยึดติดกับความเป็นตัวตนของตัวเองมากจนเกินไป ถ้าคุณดูจากสองใบแรกเนาะ เสื้อเสื้อที่ผู้ชายคนนี้ใส่ที่เป็นสีถ้วยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย มันคือเสื้อทั้งมีทั้งสีเขียวและสีแดงของสองใบแรก มารวมอยู่ในชุดของผู้ชายคนนี้ นั่นหมายความว่าในมุมนึงคุณเป็นคนที่รู้จักตัวเอง คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และในขณะเดียวกัน ในบางสิ่งบางอย่างมันมีเงาที่อยู่ในใจที่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าแสดงออก มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ safe zone ให้กับตัวคุณเอง คุณอาจจะเป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ เป็น introvert ไม่อยากสื่อสาร ไม่อยากพูดกับใคร หรืออาจจะมองได้ว่าคุณอาจจะปิดตัวเองมากจนเกินไป คุณโฟกัสหรือว่า อยู่ในสิ่งที่มันเป็นความคุ้นเคยอะสามถ้วยอะค่ะ คุณใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายคุ้นเคยกับกับในความเป็นคุณอะ หรือในอีกมุมนึงเพราะว่าคุณอาจจะชัดเจนแล้วว่าคุณต้องการอะไร มันก็เลยทำให้ลึกๆเนี่ยความท้าทายการที่จะมุ่งหน้าหรือการที่จะทำอะไรใหม่ๆ มันอาจจะมี energy มีพลังของความท้าทายน้อยไปนิดนึง ย้อนกลับในใบนี้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เลขเจ็ดมันบ่งบอกถึงการ action ลงมือทำแล้วมากับ สิ่งที่คนอื่นเขาเห็นนะเขาเห็นว่าคุณมีความสามารถ แต่ในบางจังหวะในบางครั้ง คุณอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองได้อย่างมากอย่างเต็มที่ และพอเป็นใบนี้ เป็นไพ่สี่ถ้วย สิ่งที่มันเป็นพื้นที่เป็น hidden zone เป็น safe zone ก็คืออย่างที่บอกไง คุณมีพื้นที่ส่วนตัว คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอะ่ะ เพราะฉะนั้นในบางครั้งการที่คนเรามีพื้นที่ส่วนตัว หรือว่ามีความเป็นตัวของตัวเองมาก ทุกอย่างมัน มันขึ้นอยู่กับการ balance สมดุลให้ได้นะ เพราะมันเป็นสี่ถ้วย ถ้าคุณอยู่กับตัวเองมากจนเกินไป ให้ความสำคัญกับโลกส่วนตัวมากจนเกินไป ในบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ปิดโอกาสของตัวเอง มันทำให้คุณไม่ได้เห็นโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะมาจากไหนก็แล้วแต่ล่ะ โอกาสในบนโลกใบนี้อาจจะมีคนหยิบยื่นให้กับคุณก็ได้ โอกาสที่นี้มันอาจจะเป็นความโชคดีเป็นแบบฟ้าประทานจักรวาลก๊อดมอบให้คุณก็ได้ แต่พอคุณโฟกัสอยู่เฉพาะสามถ้วยที่อยู่ด้านหน้า คุณโฟกัสกับความคุ้นเคยความเป็นตัวของตัวเอง หรือคุณยึดติดกับความสบาย ที่คุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร อยากใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย หรืออาจจะในมุมนึง คุณมีขอบเขตของตัวเองชัดเจนอ่ะ มันก็เลยทำให้ ในบางครั้งเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณขาดโอกาส ในคำว่าขาดโอกาสก็คือเพราะว่าตัวคุณไม่ได้โฟกัส ตัวคุณไม่อาจจะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้มองหาโอกาส ไม่ได้มองหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ คุณอยู่ในสเปซ คุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณพอใจแล้วอะ เพราะฉะนั้นในการที่อยู่ใน hidden zone safe zone ของตัวเองเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณ ไม่เห็นโอกาสที่มีคนอื่นเขาหยิบยื่นมาให้อ่ะค่ะ อันนี้คือเป็นพื้นที่ safe zone ของตัวคุณเนาะ เดี๋ยวมาดูใบที่สี่ค่ะ อันนี้ เป็นพื้นที่แบบ the unknown ค่ะ คุณก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ มีเฉพาะ universe และจักรวาล หรือพลังอำนาจจาก อื่นๆที่รู้แล้วก็เห็น คุณได้แปดไม้ นั่นแปลว่า จากสามไม้ เจ็ดไม้ แล้วก็สี่ถ้วยเนี่ย สิ่งที่มันเป็น the unknown ก็คือหนึ่ง มันจะเป็นความโชคดี มันจะเป็นความก้าวหน้าจากสามไม้ แล้วก็เจ็ด จากสามไม้ เป้าหมายที่คุณต้องการจะทำเนี่ย ถ้าคุณใช้พลังของใบที่สอง ถ้าคุณใช้พลังของเจ็ดไม้ ใช้พลังของการ action ลงมือทำเด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจในบางเรื่อง กล้าเสี่ยง เลขเจ็ดคือการที่สิ่งที่ต้อง action และลงมือทำ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ ตามที่มันคู่ควรกับคุณ แล้วพอเป็น the unknown ไพ่ใบที่สี่ แล้วมันมากับแปดไม้ คุณดูนะ มันบ่งบอกถึง progress มันบ่งบอกถึงความก้าวหน้าได้อย่างชัดเจน สามไม้ เจ็ดไม้ แล้วใบที่สี่คือแปดไม้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณไม่รู้ the unknown ทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ the unknown ความมั่งคั่ง abundance สิ่งที่คุณไม่เห็น มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงค่ะ ทุกอย่างเป็นในเรื่องของพลังงาน ถ้าคุณชัดเจนกับเป้าหมาย ถ้าคุณชัดเจนกับความเป็นตัวคุณ ถ้าคุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณทำอยู่ เราอยากให้คุณเติมพลังของ การ action ลงมือทำ กล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันในการตัดสินใจลองทำอะไรใหม่ๆ ความเป็นตัวคุณ ใบถ้วยใบที่สี่ คุณมีความรอบคอบ คุณมี คุณมีพื้นที่ safe zone คุณมีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองอยู่ คนอื่นก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวคุณเป็นแบบไหน แต่ตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณรู้จักตัวคุณได้ดี คุณรู้แล้วว่าคุณพึงพอใจกับอะไร คุณได้ทั้งสามไม้ แล้วก็ถ้วยที่อยู่ข้างหน้า อันนี้คือสามถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในจังหวะเวลานี้มันคือจังหวะเวลาที่ ในพื้นที่ safe zone ของคุณ มันอาจจะทำให้คุณ เขาเรียกอะไรนะ มี มีความมั่นคงในอาชีพในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณทำอยู่แน่นอนล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิดไพ่แบบสี่ใบแบบหน้าต่างโจแฮร์รี่มันสะท้อนให้เห็นว่า ตัวคุณเป็นคนที่มีศักยภาพ ตัวคุณเป็นคนที่มีความมุมานะ มุ่งมั่นตั้งใจชัดเจน คุณมองไปข้างหน้า คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนค่ะ และในเป้าหมายต่างๆของคุณเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้หรือความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณ จะทำให้คุณเติบโตพัฒนาต่อยอดงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะพัฒนาไปได้ดีและไปได้อย่างรวดเร็วด้วยแปดไม้คุณดูนะ แต่ละไม้มันพุ่งไปข้างหน้า และแต่ละยอดไม้มันแตกกิ่งก้านนั้นมันบ่งบอกถึงการเจริญเติบโต มันบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ เพราะคุณ มี self-love เพราะคุณค้นหาตัวเองได้เจอ คุณรู้แล้วว่าตัวคุณเป็นแบบไหน คุณรู้แล้วว่า คุณต้องการอะไร เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบค่ะ เพื่อเป็นการสรุป ตัวตน ที่แท้จริงหรือว่าตัวตนที่ชัดเจนของคุณ จากในสี่ใบเนี้ย มันจะสรุปถึงความเป็นตัวตนของคุณในห้วงช่วงเวลานี้ได้ยังไง ในวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเนาะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณในช่วงเดือนตุลาคม หรือว่าถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปเราในในช่วงเวลาอื่น มันก็คือความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณในช่วงเวลานั้นๆค่ะ ใบที่ห้าขอเป็นใบสรุปว่าจากสี่ใบที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้า ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณในช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับไพ่ใบไหน ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณในช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับไพ่ใบไหน โอ้โห ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ คุณได้ คุณได้ใบนี้ค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ คุณได้ไพ่แฮงแมนค่ะ นั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้ คุณอยู่ในช่วงของการที่จะ เขาเรียกอะไรนะ หาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ คุณนิ่ง คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แฮงแมนคือคนที่ กำลังหาทางออก หรือกำลังหาความชัดเจนให้กับตัวเอง ไม่ว่านะตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณ คุณอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาของการหยุด เทคอะเบรก หยุดพัก หรือว่ากำลังทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตของตัวคุณเองอะ ในเมื่อใบแรกมันคือสามไม้ คุณมีเป้าหมายในตัวเองอย่างชัดเจน และในสิ่งที่คุณต้องการมุ่งหวังหน้าที่การงานอะไรก็ตามที่คุณต้องการจะทำเนี่ย ในจังหวะเวลานี้ มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาของการที่จะต้องรอคำตอบ ค่อยๆพัฒนาทุกอย่างไปแบบ step by step และอย่างที่บอกว่าเดือนนี้พลังงานความเปลี่ยนแปลงของดวงดาวต่างๆ มัน มันอาจจะทำให้คุณต้อง ต้องชะงัก ต้องหยุด ต้องนิ่ง แต่สิ่งที่คุณหยุดนิ่งชะงักนั้น นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณมีปัญหานะ คุณกำลังหาทางออก ให้กับ ให้กับชีวิตตัวคุณเอง คุณกำลังหาทางออกให้กับเป้าหมายหรือทิศทางที่คุณต้องการจะเดินทางไปข้างหน้า ในจังหวะเวลานี้ เดือนนี้พลังงาน energy มันสวิงมาก ไม่ว่าอะไรผ่านเข้ามากระทบหรือทำให้ชีวิตคุณดู หวั่นไหวโอนเอ็นโงนเงนไปบ้าง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เมื่อคุณนิ่ง คุณใช้เวลากับตัวเอง ความรู้ความสามารถในตัวคุณ คุณจะหาคำตอบได้ คุณจะตระหนักรู้ คุณจะรู้เท่าทัน ไอเดียทุกอย่างเมื่อมันถึงเวลา คุณจะปิ๊งไอเดียมาได้ค่ะ แสงสว่างที่ออกมาจากตรงหัวคุณนั่นคือ มันบ่งบอกถึงไอเดีย มันบ่งบอกถึงความคิดสร้างสรรค์ ในจังหวะเวลานี้เลขสิบสอง มันหมายถึงความดีเลย์ ความล่าช้าอะไรต่างๆไปบ้าง ทุกอย่างมันมีจังหวะของมันค่ะ แต่ เมื่อถึงเวลา คุณจะกลับมาตั้งหลักได้ คุณจะชัดเจนกับตัวเองได้ ในจังหวะเวลานี้ ถ้าเหนื่อย ถ้าท้อ ถ้าไม่แน่ใจ คนเราหยุดได้ค่ะ หยุดพักผ่อนได้ค่ะ หยุดชั่วครู่เพื่อเดินต่อค่ะ การหยุดไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้ คุณเหนื่อย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหนื่อย เราก็หยุดพักได้ค่ะ หยุดพักเพื่อที่จะเดินแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้น energy ของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ใบแรก ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคุณคือสามไม้ค่ะ คุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน ใบที่สอง สิ่งที่คนอื่นเขารู้ เขามองเห็น แต่ว่าคุณไม่รู้ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในศักยภาพของตัวคุณเอง คุณได้เจ็ดไม้ นั่นแปลว่า ตัวคุณมีพลังในการทำทุกอย่างให้สำเร็จได้มากกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ ใบที่สามเป็นสี่ถ้วย นั่นหมายถึงเป็นพื้นที่ hidden zone safe zone ของคุณค่ะ คุณมีโลกส่วนตัวสูง หรือคุณอาจจะมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วคุณยังไม่บอกใคร คุณ คุณเป็นคนสมถะเรียบง่ายชัดเจน ซึ่งในบางครั้งการที่มีโลกส่วนตัวสูง มันอาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นถ้วย มองไม่เห็นโอกาสที่มีใครบางคนเขาหยิบยื่นให้ หรือเป็นโอกาสที่มาจากจักรวาล โอกาสจะมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ในบางครั้งถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ของส่วนตัวของตัวเองมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้คุณไม่เห็นโอกาสนั้นค่ะ แต่ถ้ามองในแง่ดีการที่คุณเป็นไพ่สี่ถ้วยที่เป็น hidden zone safe zone ของคุณนั่นแปลว่า คุณไม่วอกแวก คุณไม่หวั่นไหวกับ กับสิ่งภายนอก อะไรก็ตามที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงกับความต้องการของคุณ คุณไม่เปิดรับก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้มันอ่านได้หลายอย่าง มาแล้วแต่ว่า hidden zone หรือว่าพื้นที่ safe zone ของคุณเป็นยังไง ถ้าคุณชัดเจนกับเป้าหมาย ถ้าคุณชัดเจนกับสามถ้วยที่อยู่ตรงหน้า มันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจและโฟกัสกับความฝัน โฟกัสกับสิ่งที่มันเป็น self love สิ่งที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริง ใบที่สี่เป็นพลังของ The Unknown ค่ะ คุณก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ มีเฉพาะจักรวาลเท่านั้น จักรวาลอวยพร แล้วก็บอกคุณบอกว่า สิ่งที่คุณไม่รู้ มันคือความเติบโต มันคือความก้าวหน้า ทุกอย่างที่คุณทำมันเติบโต มันพัฒนา มันจะมั่นคง และก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ Energy ในเดือนนี้ แม้ว่าตัวคุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะ stuck มันอาจจะหยุด มันอาจจะ delay มันอาจจะช้าไปบ้าง หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องขบคิด แต่มันแค่เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ความรู้ความสามารถในความเป็นตัวคุณเนี่ย คุณจะได้คำตอบที่มันเหมาะสมและคู่ควรเพื่อที่จะทำนำพาให้ตัวคุณเองไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายหนึ่งใบด้วยไพ่ Wisdom Oracle ค่ะ มาดูกันว่าจักรวาลมีคำแนะนำอะไรที่จะมอบให้กับคุณในห่วงช่วงเวลานี้ในเดือนตุลาคมค่ะ คำแนะนำจาก Universe Universe มีคำแนะนำอะไรจะบอกกับคุณให้คุณพัฒนาแล้วก็เจอ Self Love เจอตัวตนประสบความสำเร็จได้อย่างในตามทิศทางที่คุณต้องการ จักรวาลมีคำแนะนำบอกคุณว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คำแนะนำของ Universe ก็คือ ในจังหวะเวลาเนี้ยอะไรก็ตามที่มันถึงเวลาที่มันต้องปัด มันต้องกวาด คุณต้องเปิดประตู เปิดหน้าต่าง เคลียร์ energy ค่ะ เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับการเปิดรับ The Unknown ค่ะ เปิดรับแปดไม้ เปิดรับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อันนี้คือไม้กวาด อันนี้คือถังน้ำค่ะ ในจังหวะเวลานี้ ในเดือนของ October Theory อะไรก็ตามที่มันไม่ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ ไม่แมทกับในชีวิต ไม่สอดคล้องกับ Self Love ไม่สอดคล้องกับความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่สอดคล้องกับอารมณ์ความรู้สึก ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ กรุณาเปิดประตู เปิดหน้าต่าง แล้วใช้ไม้กวาด ทุกอย่างใช้ไม้กวาดใช้อะไรก็ตาม เคลียร์ energy ที่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณเองออกไปให้หมดค่ะ แล้วเปิดประตู เปิดหน้าต่าง เปิดใจ เปิดหู เปิดตา เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เลขสี่ คุณได้หมายเลข สี่สิบสอง เลขสี่ บ่งบอกถึงความมั่นคง บ่งบอกถึง structure บ่งบอกถึงโครงสร้าง บ่งบอกถึงการลงมือทำ เมื่อครู่คุณก็ได้สี่ถ้วย แล้วพอมากับเลขสอง เลขสองคือการ balance สมดุลให้ได้ งานเงินอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าคุณจะ balance อะไร งานเงินความรักมิตรภาพความสัมพันธ์ในจังหวะเวลานี้ คุณต้อง balance สมดุลเรื่องต่างๆในชีวิตให้ได้ค่ะ สี่สิบสอง รวมกันแล้วคือเลขหก มันบ่งบอกถึงการมี choice การบ่งบอกถึงการมีตัวเลือก บ่งบอกถึงการมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ใช้โอกาสนี้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เลขหกยังบ่งบอกถึงการในเรื่องของการมี self-love ได้ค่ะ ความรักที่ไร้เงื่อนไข เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี self-love self-care คุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง โอกาสต่างๆ มันจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ ในวันนี้ Nui SoulStar ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนค้นพบแล้วก็เจอตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เจอความสุขที่แท้จริงของตัวเอง ขอให้เส้นทางของ Self Love Journey เป็นเส้นทางที่มีสีสัน เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทางที่มีความสุข และขอให้คุณมีพลังในการค้นหาความเป็นตัวของตัวเอง ขอให้คุณมีพลังในการก้าวเดินในเส้นทางที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริงค่ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ค่ะ ฝากติดตามช่อง Nui SoulStar ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ